ตัวนี้เป็นเครื่องขัดผนังขนาด เก้า นิ้วของ TEH นะครับ ช่วยให้ผนังเรียบประหยัดเวลาทุ่นแรงได้เยอะ ช่างปูนช่างฝ้าช่างสีนะครับ ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้ หนึ่งชุดเขาก็จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับต่อเครื่องดูดฝุ่น ท่อดูดฝุ่น กระเป๋าผ้าเก็บฝุ่น แล้วก็กระดาษทรายด้ามมือจับประกอบเข้าไปด้านข้างแบบนี้นะครับ ตัวกระดาษทรายเขาจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ก็จะมีรูสำหรับดูดฝุ่นอยู่ เวลาขัดก็จะช่วยให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายนะครับ ฝุ่นก็จะวิ่งไปตามท่อด้านหลัง แล้วก็เข้าไปที่ถุงเก็บฝุ่น หรือว่าสามารถที่จะต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของ TEH เขาก็จะมีจุดต่อพ่วงไฟให้ด้วยนะครับ เอาเครื่องขัดเสียบต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้เลย แล้วก็กดสวิตช์ไปที่สองขีดแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดเครื่องขัดนะครับ เครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานโดยอัตโนมัติทันที ตัวนี้มีไฟสำหรับส่องผนังดูคลื่นเวลาที่เราขัดด้วยนะครับ ดีมากๆเลย สามารถที่จะปรับความเร็วได้ถึง ห้า ระดับด้วยกันนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับกำลังไฟ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ วัตต์ขัดผนังได้สบายๆนะครับ ตัวเครื่องจับกระชับมือมีปุ่มล็อกสวิตช์สำหรับทำงานต่อเนื่องได้เลยนะครับ สามารถที่จะขัดปูน สมาร์ทบอร์ด ยิปซัม ปูนฉาบ ปูน skim นะครับ งานฝ้างานสีช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ทุ่นแรงได้เยอะมากๆนะครับ งานละเอียดเรียบเนียนเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถที่จะสั่งได้เลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ในคลิปขนาด สามสิบ ลิตรนะครับ ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ